Vlog in Taiwan ของ Phetmaja อี พี สองมาแล้วครับ วันนี้เป็นวันทำงานแล้วนะครับ แต่ว่าไม่มีเวลาถ่ายเลย แต่เราก็มีเวลาถ่ายการกินของเรามา ไปดูกันว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างนะครับ Let's go โอเคหลังจากกินข้าว <coughs> กินข้าวเช้าแล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวจะต้องออกไปทำงาน ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ของเขานะครับ เดี๋ยวไปดูว่า เดินทางไกลแค่ไหน ไปเจอกันที่นู่นแหละ รอรถเมล์จ้า รถเมล์บ้านเขานี่แบบ แต่ของเขาเป็นเลนของมันของมันเลยนะ ไม่เหมือนของไทยนี่เบรกหัวทิ่มเลยนะ ป้ายรถเมล์อ่ะ
ไม่ ของเขาคือแบบ
ของเขาคือไม่มีรถมาบีบแตรไล่นะ
ไม่มีแท็กซี่มาจอดแช่นะ
เออ ของประเทศไทยมันจะมีเลน บี อาร์ ไอ บี อาร์ ที ใช่ป่ะ มอไซค์ก็วิ่งเข้าไปแล้วก็ไปบีบแตรไล่เขาว่ารถเมล์ไม่ไปสักทีทั้งที่มันเป็นเลนเขา
แล้วทำไมไม่ตัดเหรอ มันมีสองบัตรไหม นั่นไง
ไม่ได้
เอาออกบัตรหนึ่ง บัตรนี้เก็บไว้
มันไม่รู้จะมันไม่รู้จะตัดแบบไหนไง
อ่า
นั่นไง
อันนี้เหรอ เออก็ก็ไม่ไกลนะ
กลมๆนั่นไงกลมๆอ่ะ
ก็ไม่ไกลนะ
ไม่ไกลแต่ถ้าเกิดเราเดินจากซื่อหลินเนี่ยไกล
เออ คือพรุ่งนี้เราก็ต้องวางแผนแต่เช้า
เหมือนกันแหละ พรุ่งนี้ก็อย่างนี้เหมือนกันแต่ว่าเราต้อง เช็คเอาท์แล้วก็ฝากกระเป๋าก่อน
เอาเหรอ
เพราะว่า มันย้ายห้องไง
ไม่ใช่ของเรา
เนี่ยเนี่ยนี่นี่เห็นไหมฮะ
ก็เหมือนไปจัดระเบียบใหม่
อะไรอ่ะ
ตึกเนี้ยตึกนั่นน่ะตึกกลมๆน่ะ
อ๋อ ตึกนี้อ่ะ สูงๆนะ อ๋อ ตึกกลมนู่น ตึกกลมนู่น
อื่น
แต่บ้านเขาก็กลับรถกวนตีนเหมือนกันนะ
โอ้มันก็โหดไป
ไอ้คันนั้นอ่ะ แม่งกลับกลางสี่แยกเลยอ่ะ หักเลี้ยวเอาดื้อๆเนี่ย ยังไง เขาเรียก เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ ของไทยเขาเรียกอะไร
เหมือนเหมือนพิพิธภัณฑ์คลองหกอ่ะ
ฮะ
แล้ว
จริงๆเราลงป้ายหน้าก็ได้นะพี่มันมีป้ายปะ
ไม่มี
ไม่มีหรอ
ไม่ มันต้อง
มันจะเลี้ยวไปก็มันจะเลี้ยวไปนู่นเลย ไม่มีป้าย
โคตรไกล ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงเป็นอะไรพี่โอ
ตอนเที่ยงวันนี้เสียโอเลี้ยง
นี่ เสียว
เสียวสวัสดีเสียโอโอ
<laughs> มาละ
อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันแล้วมันแล้ว
มาดูว่าเป็นยังไงแต่ว่าจิบมาก่อน
มันคือ
อันนี้ไก่อันนี้ไก่
ไก่
อันนี้
ไก่มีคนละอันป่ะ
ไก่น่าจะคนละอันนี้ไก่บางๆนี่น่าจะไก่
เออ
มันเป็นอันนั้นป่าวะ
เดี๋ยวนะ พี่ควรจิ้มหรือพี่ควรแกะ ก็ต้องจิ้มดิใช่ไหม
ก็ต้องจิ้มดิ
แต่เนี่ย เหนียว สักอย่าง เจาะไม่เข้า มีพี่ว่ามี
มันคืออะไรพี่
มันมีบุกนะแต่มันหลอดมันดูดไม่ขึ้น
เหมือนก็เหมือนไข่มุกก็แหละ
แต่มันน่าจะใหญ่ใหญ่กว่าหลอด
อืม
เหมือนมันเหมือนมันจะใหญ่กว่าหลอดพี่แต่มันมันดูดไม่ขึ้นเนี่ย
อืม
อืม
อะไรวะ
ดูดจนหลอดแฟบอะไรก็ยังไม่ขึ้นเลย เนี่ยใส่ไปนะใส่ไปไม่
เนี่ยพี่ดูต้องลอกชั้นนี้ออกก่อน
มันคืออะไร
เพราะมันเหนียวมากไง อ่ะโอ้ลอง พี่ไม่สามารถว่ะ กระทุ้งก็แล้วกลางก็แล้วริมก็แล้ว
อาจจะดูภาษาจีนหรือเปล่าว่าคุณเสียบตรงนี้นะอย่างเงี้ยให้คุณเสียบตรงนี้นะ
เจเล่ ถามว่าเหมือนอะไรเหรอเจเล่ชัดๆเจเล่เลย
เจเล่แบบ เลมอนใช่ไหม
เจเล่เลย
นั่นเอาเห็นไหม
โอ้โห คนของมันได้
บีบให้มันแข็งๆนิดนึง
มาดูเบอร์เกอร์ข้าวมันเป็นเบอร์เกอร์อะไรนะชิบหาย
ไอ้ของพี่มันเค็มในมาโยเว้ย
ไม่เชื่อ เป็นข้าวอ่ะ
เออมาโยเค็ม
เบอร์เกอร์ข้าวเหนียวในเซเว่น
มาโยเค็ม
เนื้อวัว อร่อย
ไม่นี่ไม่ได้ บ้านเรามาโยหวาน
ซัดก่อนเลยครับ
เนี่ยมาโยเค็ม
อืม อร่อย แต่เค็ม
เพราะว่าเรากินฟาสต์ฟู้ดด้วยหรือเปล่า
ไม่รู้ว่ะ
รหัสสุกรหัสสุก รหัสสุก
ต้องคนฮะ เจเล่ละห้าบาท
อืม
หลังจาก กลับมาจากทำงานก็พาพี่แว่นมา ซื้อรองเท้า เพราะว่ารองเท้าพื้นขาด หลังจากที่ ดวงซวย อะไรพี่แว่นมาซื้ออะไรนะ
รองเท้า เรียบร้อย หลามดอก
คือแบบไม่มีไม่มีพื้นเลยต้องมาซื้อ
พื้นหลุดกาวหลุดเสื่อมมันหลายปีแล้ว แล้วตอนซื้อตอนใช้แรกไม่เป็นไร พอใช้ต่อมาเรียบร้อย
เนี่ยดูสภาพนี้
อันแน่
ก็คือดอกหายหมดเลย
ไม่ไม่เราหาเรามันหลุดมันหลุดแผ่นๆเก็บไว้ที่ห้อง
ไม่มี
แยกแผ่นแยกส่วน
ก็เลยมาจัดมามาจัดของดี
ก็จำเป็นจำเป็น no choice
จริงๆเขาจะมีลุงแก่ๆมาขายอยู่นะ อยู่หน้าวัดสัน แต่ไม่ใช่แต่เป็นรองเท้าแตะ
ไว้ก่อน เออ
อยู่มาตั้งไกล มากินข้าวแกงกะหรี่ taiwan คือเดินเดินจนทั่วแม่งไม่มีอะไรกิน ต้องเรียกว่าไม่รู้จะกินอะไรมากกว่า สุดท้ายมาจบแกงกะหรี่ใกล้โรงแรม แม่งเอ้ย